หลังจาก2 อาทิตย์ผ่านไปครับพี่น้อง เฮากลับมาเบิ่งว่าผักหวานที่เฮาซ้ำใส่ขวดไว้ ผักหวานป่าเนาะ ซ้ำใส่ขวดไว้มันสิแตกยอดแตกรากให้บ่ เดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมกันเลยครับ นี่คือผลงานหลังจาก2 อาทิตย์ผ่านไปครับพี่น้อง พอสิเหลียวเห็นบ่ เหลียวเห็นบ่ครับเหลียวเห็นยอดของผักหวานบ่ครับ สังเกตเบื้องราก เดี๋ยวสิหยิบออกมาให้เบิ่งอันหนึ่งครับ โอ้มันอยากติ่มจังหน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวออกมาเลยล่ะ เนียนเปี้ยเลย <laughs> โอ้ จังเลย เนียนเปี้ยเลยพี่น้อง พอเห็นยอดบ่ครับ <laughs> นี่หลังจาก2 อาทิตย์ผ่านไป เดี๋ยวเราสิดึงมันออกมาแบบไหนดี ย่านยอดมันหักครับ โอ้หักไปแล้ว หักไปแล้วอันนึง อ่ะได้แล้วได้แล้ว โอ้ย อุ้ยยอดหัก ยอดหักเลยพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน นี่คือผลงานที่มัน เกิดขึ้นครับ นี่คือรากของ ผักหวานที่มันแตกออกมาครับพี่น้อง นี่เป็นรากที่มันแตกเริ่มแตกออกมาครับ มันสิแตกออกมาตามขอตา รอบๆเลยครับ แล้วก็ที่เห็นนี่คือ ยอดของผักหวานที่มันเริ่มแตกออกมาครับนี่หักไปหลายอันละ ไม่ได้หนีบให้มัน แบบว่า ให้มันพอดีมัน ใหญ่เก่งกลางไปนิดนึง นี่คือ2 อาทิตย์ผ่านไปครับสำหรับ ผักหวานที่เราซ้ำใส่ขวดไว้ใส่น้ำไว้ ที่ให้ดีเราใส่น้ำยาเร่งรากเข้าไปในนี่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เข้าไปในขวดนี่ นี่ก็น้ำ ขวดนี้น้ำไหลไปน้อยหนึ่ง เราใส่น้ำยาเร่งรากเข้าไปจังหน่อย ขวดนี้เราไม่ต้องไปปิดนะครับ รากมันสิออกมา หลังจากนั้นเราสิปล่อยให้รากมันแข็งแรงซะก่อน จังค่อยสิเอามาเข้าถุงช้ำเนาะครับ หลังจากนั้นเราเข้าถุงช้ำไปแล้ว จนกว่าว่าต้นมันสิแข็งแรงรากสิแข็งแรงเนาะครับ แข็งแรงดีแล้วเราจังค่อยไปลงดินเนาะครับ การปลูกผักหวาน ก็ต้องให้มันอยู่ในร่มแล้วอยากให้ได้ผลดีพี่น้อง มันต้องมีแม่เลี้ยง <laughs> มีพี่เลี้ยง <laughs> เกินพี่เลี้ยง <laughs> มันจะต้องมีต้นไม้ใหญ่ อยู่แล้วนะครับให้ไปปลูกแกม เขาสีใหญ่ไว้ต้นแตกยอดแตกกิ่งดี ขันไปอยู่แต่ตัวของเขาเดียวๆนี่มันสิบ่ค่อยใหญ่เลยครับผักหวานนี่คือลักษณะของผักหวาน อู้ รากขาด ดึงขึ้นมาแล้วรากขาด เสียหายเลย จังเลยพี่น้อง รากขาด ว้าว อู้ ยอดก็หัก โอ้ จังเลย จังเลย รากขาด โอ้ย ขาด ขาด อึบ โอ้ ยอดหักเบิด รากขาด ดอกพวงบักใหญ่เลย อ่ะ บ่เป็นหยัง ผิดพลาดไปจักหน่อย ครับ นี่คือขั้นตอนของการเพาะชำผักหวานครับ ผักหวานป่า หลังจากนี้เฮาก็สิให้มันรากแข็งแรงจักหน่อย เฮาก็สิไปใส่ถุงเพาะชำหรือว่าใส่กระถางไว้เนาะครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้ เดี๋ยวขั้นตอนของการใส่กระถางไปแล้ว มันสิเจริญเติบโตแบบใดจั่งใด หรือว่าขั้นตอนเอาลงดิน เดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่ง ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากๆ ครับ